สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Terraria อี พี สอง อันนี้ผมเล่นแบบไม่มีสายเล่นๆไปก่อน เดี๋ยวภาคต่อไปค่อยเล่นๆแบบมีสาย เฮ้ย อะไรเนี่ย อืม รู้สึกเกมค้าง เฮ้ย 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 เกมค้าง โอเค มาอีกรอบแล้ว บ้านพังเลย วางใหม่ อืม ได้แล้ว พอได้ไปนี้ ไม่เดินขึ้นไปได้ อ่า ได้ พักนี้น่าจะไปตามหาพื้นที่ต่างๆ โคตรไกลอ่ะ ไป อืม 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 เออ อุ้ย ถึงไบโอมทะเลทรายแล้ว แต่น่าจะไม่มีอะไรมาก อืม ข้ามน้ำได้แหละ เน้นสำรวจไม่เน้นสร้างบ้านก่อน อุ้ย เจอพีระมิด อุ้ย ดวงดีว่ะ มีอะไรนะในพีระมิดนี่ ไม่ใช่ระเบิดขุดไปเนี่ย เจอทางเดินแล้ว อืม เดินลงไป มีตัวอะไรไหม เจอ เจอกล่องสมบัติแล้ว ตีหายก่อน มีโค้ดกระโดดอ่ะ อืม เสียดายไม่ใช่ผม ตี ตีกล่องได้ ได้ประมาณหกปูได้ ด้านล่างมีอะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ย กระบองเพชร เอาอะไรอยู่ได้มั้ง ดาวกระจาย เฮ้ย โอเค ไหนๆก็มาถึงนี้ลงไปต่อดีกว่า ไม่ใช่แร่ เออ นอนนอนนอน วอกกลับบ้านเลย แน่ถึงบ้านอีกแล้ว กล่องเก็บของ อืม อ่า ของเป็นระเบียบแล้ว อืม สาราม นี่จัดการเลยนก นกน้อยกัน นกน้อย เออ อืม ไปด้านนี้มั้ง เผื่อเจอตัวอะไร อืม เจอหลุมศพด้วย แต่นี่มีอะไรไหม มี บัตรต้นไม้ ได้ที่พักแล้ว ค่อนข้างดีเลย ด่านนี้เป็ดมีดี อืม เอามาใช้ก่อน มีสลาม เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว จัดการเลยนก นั่นแหละ อืม เสียดายไม่ใช่ตอนเช้า ตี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  ขับไล่ ขับไล่ อ่า อ๋อ จริงด้วยเนี่ยว่า มีของที่ทำให้เถาวัลย์เป็นเชือกได้ เฮ้ย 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 เอาใช้เล่บังทำไมเนี่ย อืม อืม มีระเบิด ด้วย ในบ้านมีกระต่าย รู้ในหมดก่อนของ เฮ้ย ขุดแร่ ขุดแร่ มองไม่เห็น อ่า แลกของดีๆ ขุดขุดขุด หวังว่าน่าจะไม่เจอหนอนเนี่ย เพราะแม่งโคตรอันตรายเลย อืม ไม่มีทางตัวนะ ขุดลงไปเนี่ย หนอน โยนอน แหล่เล็ก นอนทำอะไรนอน นกน้อยจัดการ จัดเลย อืม เอ้ยโดนลงมาแล้ว ไหนมีกับดัก โอเคไปต่อ ด้านล่างมีอะไร เอ้าเผลอกินยาไหม อืม ชิบหายแล้วเผลอกินยา อืม ค้างเลย เก็บของมาแล้ว เออ เออโอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เกือบตาย เพราะเองคนเดียวเลยเนี่ย ตั้งโทษตั้งโทษทำไมมันตั้งไม่ได้ เออ นั่นแหละ ขุดเลยต่อเหมือนเดิม ขุดลงไปต่อ โอเค ปลอดภัย ไม่มีอะไร ต่อ เจอทาง อืม เจอทาง หัวใจอีก ดวงแรก ได้แล้ว กินเลยหรือว่าอะไรดี เก็บไว้ก่อน เออ เฮ้ย สวัสดี เดี๋ยวตาม ตามมา ตามมา เผื่อเจอของดีพาไปด้วย เฮ้ย บาน่า เจอไบโอม แรงนี้ทำบล็อกสวยใช้ได้เลย ตรงนี้มีทางแล้ว เจอทาง เจอทาง อืม เกมโดดนะ เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบตกแล้ว มีอะไรเปล่า สลาม เฮ้ย เอ๊ะ บ้าน ขอบคุณ ไปเสียแล้ว มีได้รองเท้าวิ่งเร็ว ใช่ ได้ของดีแล้ว โมเมนต์สปีด เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน มีเล่ด้วย แคบๆเลย จะทำด้านล่างนี้ให้กลายเป็นบ้านดีไหมเนี่ย ค่อยทำก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว กลับ เฮ้ย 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 มาจากไหน อืม นั่นแหละ สลามสองสามตัวอยู่ตรงนู้น อีกตัวอีก อืม มีแร่ กับตัวอะไรไม่รู้ มีแร่อยู่ตรงนั้นอันนึงอะ แร่กองใหญ่ด้วย ไปได้ไหม เฮ้ย สลามไม่อยู่แล้ว ลงไปด้านล่างดีกว่า มีอะไรไหม ไม่มี จำตรงนี้ไว้ก่อนเผื่อมี เผื่อตอนเข้าหลังหันหมดเผื่อมีของดีๆ เดี๋ยวอมเฮ็ดกับที่เสกไม่ได้คือบูชา เฮ้ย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  อย่าเข้ามา มันตายตาย ตายซะ เอีย เอ้ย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  เนี่ยเข้ามาเข้ามา มีหอกใช่ไหมกูก็มีหอก เรียบร้อย ได้หอก กับหมวก ดีเฟนห้าโอ้โห ตอนนี้ดีเฟนแปดแล้ว nice ยังไม่ได้ของที่พอพออยู่ เฮ้ย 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 ตาย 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 ไม่ตาย อุ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ชิบหายแล้ว กลับไป เอ้า โยนของผิด อุ้ย เฮ้ย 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 ขอบคุณตัวใจ เฮ้ย เกือบตาย อันนี้ damage เจ็ดสิบห้า หลักคน เป็นของจะเป็น อันนี้เก็บไว้เผื่อ ทิ้ง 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 ก็ได้ เก็บไว้เผื่อทำน้ำยาขั้นสูง มีอะไรไหม อืม อันนี้ damage นี่ นี่ damage สิบ อันนี้เลยกว่า มา เอาไป เอาไปกิน เอาไป กูไม่ อืม เกือบตายอีกแล้ว อุ้ย กระจกกลับบ้าน กูได้ของดีแล้ว มา เอา ไม่ต้อง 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 โอ้ไม่สลามเลยชิบหายแล้ว สามสิบ โอ้ เก้าทอง เยี่ยว เกิดใหม่อีกรอบแล้ว ผมได้กล่องทองเพิ่ม เอาแต่ตอนนี้ อืม ตั้งกล่อง เพิ่มนี้ ตั้งกล่อง อ่า ของพิเศษแล้ว ไหนๆมาตรงนี้ใช้หัวใจ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาของ กูกลับมาแล้ว โอเค คลิปนี้ได้จบแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรมากผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีคลิปนี้รีบหน่อย เพราะไม่ได้ทำการบ้านดี ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผม